OreNoRyouri เกมทำอาหารสุดฮาจากยุค Play 1ในยุคที่เครื่อง PlayStation 1 เริ่มใช้จอยที่มีก้านอนาล็อก มันก็มีเกมหนึ่งที่เราต้องเล่นด้วยจอยแบบนี้เท่านั้น นี่คือเกม OreNoRyouri แปลตรงๆก็อาหารของกู หรือกูโภชนา ตัวเอกเกมนี้จะเป็นพ่อครัวมือดี ตระเวนทำอาหารไปทุกที่ ตั้งแต่ร้านราเมงธรรมดาจนถึงระดับภัตตาคารโรงแรม ตามคำท้าของตัวร้าย นอกจากการทำอาหารเสิร์ฟลูกค้า มันยังมีมินิเกมแทรกเป็นระยะ อย่างการตืบฝูงแมงสาบ โทรแจ้งตำรวจให้มาจับคนเมาอาละวาด ล้างจานให้เกลี้ยง หรือวิ่งไล่ตามคนกินแล้วชิ่ง ในการทำอาหารเราต้องใช้ก้านอนาล็อกล้วนๆ ตั้งแต่หั่นผัก รินเบียร์ ผัดยากิโซบะ กด soft cream อย่างการหั่นผักเราต้องดันอนาล็อกขวาลง บังคับมือขวาจับมีดหั่นผัก ในขณะเดียวกันอนาล็อกซ้ายก็ต้องค่อยๆ ดันออกไปทางซ้าย จังหวะไม่ดีเลื่อนมือซ้ายไม่ทัน เราก็จะสับนิ้วตัวเอง ในการผ่านแต่ละด่านเราต้องทำอาหารให้ลูกค้าพอใจ อาจจะมีบางฉากที่เป็นการประลองทำอาหารกับเชฟคนอื่น แต่เป้าหมายหลักก็คือการทำให้ลูกค้าพอใจแค่นั้นเอง นับเป็นเกม Cooking Variety ที่ทั้งสนุกทั้งฮาแตก เป็นต้นแบบของเกมทำอาหารหลาย ๆ เกมในยุคถัดมา ถึงเกมนี้จะออกมา 20 กว่าปีแล้ว มันก็ยังเป็นเกมที่หลายคนประทับใจ และก็อยู่ในความทรงจำจนถึงตอนนี้